เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ลินทิพร วรินทร์วชรโรจน์ แล้วก็ท่านเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ดิฉันนางณัฐวิพร จันตพรหมาค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน วันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสพบปะท่านพบท่านออนไลน์นะคะ ถึงแม้ว่าแล้วก็เป็นเกียรติกับพวกเราชาวมัธยมศึกษาเป็นอย่างยิ่งค่ะ หนูได้ติดตามการทำงานของท่านรัฐมนตรีผ่านทาง แฟนเพจของท่านนะคะ แล้วก็ได้ชื่นชมการทำงานของท่านตลอดมาค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านเราพร้อมขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน บนวิถีแห่งความเป็นน่าน ที่มุ่งเน้นจัดการเรียนรู้บนแนวทาง สาม วินะคะ ได้แก่วิชาการ วิชาชีพ แล้วก็วิชาชีวิต เพื่อให้เด็กน่านเติบโตอย่างมีคุณภาพ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ โดยที่ไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง หากมีโอกาสนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีและคณะนะคะ ได้มาเที่ยวเมืองน่านค่ะ เยี่ยมชมเมืองน่าน เมืองเก่าที่มีชีวิตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ จังหวัดน่าน
ขอบพระคุณ
ค่ะ ไปต่อกันที่สพมพิษณุโลกอุตรดิตถ์ค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านผู้บริหารระดับสูง และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านค่ะ สำหรับสพมพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะคะ ก็ยินดีต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ วันนี้พวกเรานะคะมา ร่วมพิธีนะคะ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาทุกแห่ง ทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งนะคะ ทั้งพิษณุโลกและจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็ยินดีต้อนรับท่านรัฐมนตรี แล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ด้วยความยินดียิ่ง และ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็ยินดีค่ะ ที่จะน้อมรับทุกนโยบาย และพร้อมค่ะ ที่จะขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนนะคะ ให้เป็นการสร้างโอกาสและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนะคะ ให้มีสมรรถนะและมีคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการทุกท่านนะคะ ได้มาเยี่ยมชม แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้คนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ที่จะขับเคลื่อนแล้วก็พร้อมนะคะ ทุกพลังกายพลังใจที่จะขับเคลื่อนเดินหน้าไปกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยคะมีอะไรจะพูดคุยกับปลายทางบ้างคะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าคนบ้านเดียวกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผอสพมพิษณุโลกอุตรดิตถ์ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นคนเรียนสพฐมาตั้งแต่ต้นนะคะ จนจบ ก็ได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ ก็อยากเป็นกำลังใจและคิดว่าคุณครูไทยเนี่ยมีศักยภาพ เด็กไทยเป็นเด็กเก่งแต่ขาดโอกาส และวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก็ได้พูดถึงแนวทางในการที่จะลดภาระงานครู ซึ่งก็ถือว่า น่าจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครูและก็คืนครูสู่ห้องเรียนอย่างแท้จริง พร้อมท่านก็ยังพูดเรื่องสวัสดิการด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆที่ชาวครูของสพฐจะได้รับ แล้วก็ คิดว่าน่าจะได้มีโอกาสเยี่ยมเยือนอย่างแน่นอนค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ไปกันที่สพมนครราชสีมาค่ะ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการท่านผู้บริหารระดับสูง ของสพฐและกระทรวงศึกษาธิการครับสพมนครราชสีมาครับสร้าง โอกาสทางการศึกษาพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความสุขครับวันนี้เราจัดกิจกรรม วันครบรอบวันสถาปนาสพฐพร้อมกับเขตพื้นที่ทั่วประเทศครับแล้วก็ วันนี้นะครับผู้บริหารของเขตพื้นที่ ผู้บริหารสถานศึกษารวมถึงบุคลากรทุกคนก็กำลังรับชมการถ่ายทอดสดจากสพฐอยู่ครับสพมนครราชสีมาครับ เรามีโรงเรียนในสังกัดห้าสิบโรงเรียนนะครับยี่สิบสามอำเภอจำนวนนักเรียน หกหมื่นหกพัน กว่าคนนะครับเป็นเขตพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศครับแล้วก็วันนี้พร้อมที่จะรับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการด้วยความยินดีครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับผมก็โคราชเหมือนกันนะครับสวัสดีนะครับ ก็แสดงความยินดีนะครับเนื่องในโอกาส ยี่สิบสอง ปีของสพฐนะครับแล้วก็เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีว่าการบอกไปแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยเป็นร้อยปีแล้วนะครับไม่ใช่แค่ยี่สิบสองปีก็คงมีพื้นฐานหลายๆอย่างก็อยากให้มีการพัฒนาเรื่องการศึกษาให้มากที่สุดโดยเฉพาะชาวอีสานเรานะครับก็ต้องช่วยกันพัฒนาเรื่องการศึกษานะก็เป็นกำลังใจให้กับคณะครูทุกท่านนะครับแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอชื่นชมนะแล้วก็ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับการศึกษาบ้านเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตามที่เป็นนโยบายและมติว่าการนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พาท่านไปล่องใต้กันบ้างค่ะ ไปที่สพปยะลาเขตหนึ่งค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้บริหารระดับสูงครับ ผมอดุลพรหมแสงครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งนะครับ ฟังท่านรัฐมนตรีให้โอวาทนะครับ ก็รู้สึกสบายใจนะครับ มีความเป็นกันเองเป็นกัลยาณมิตรนะครับ พร้อมที่ทำงานนะครับ ในจังหวัดยะลาของเรานะครับสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งเรามีโรงเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ โรงเรียนครับ มีนักเรียน สองหมื่นสองพัน ห้าร้อย คนครับ แล้วก็มีคุณครู หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบเก้า คนนะครับ การจัดการศึกษาที่นี่ก็ จะมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะนะครับ แต่พวกเราทุกคนก็ พยายามทำงานให้เต็มที่ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสพฐครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของครู และบุคลากรทางการศึกษานะครับ ซึ่งเราก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับ กองกำลังในพื้นที่นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่พวกเราก็สอนนักเรียนทุกวันครับ เรื่องของการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษานะครับ ปัญหาที่นี่ก็คือนะครับ เด็กเด็กนักเรียนเราเนี่ยก็จะใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง แต่เราก็พยายาม พัฒนานะครับ ก็มีค่าพัฒนาที่ดีขึ้นครับ การจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการกับอัตลักษณ์ ซึ่งที่นี่พี่น้องส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาอิสลามประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอยู่ร่วมกันบนพหุวัฒนธรรมครับ เราก็พยายามเชื่อมโยงกันเพื่อทำงานด้วยกัน แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ ก็ฝาก ท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีช่วยครับ ถ้ามีโอกาสก็มาให้กำลังใจพวกเราในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ
ขอบคุณค่ะ พี่อดุลยังไงอาจารย์ขออนุญาตไปเยี่ยมแน่นอนนะคะ ที่ยะลา เดี๋ยวจะขอลงตารางนัดไว้เลย ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านแล้วก็ขออนุญาตไปเยี่ยมนะคะ เร็ววันนี้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งที่ค่ะท่านคะ ขึ้นจากใต้มาภาคกลางสักนิดนึงค่ะ ไปที่สพปสุพรรณบุรีเขตสามค่ะ
กราบเรียนครับท่านศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร ลินทิพรนะครับวรินทร์วัชรโรจน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเทวัญลิปตพัลลภนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงทุกท่านนะครับวันนี้สุพรรณบุรีเขตสามนะครับก็มาร่วมทำบุญครบรอบ ยี่สิบสอง ปีนะครับโดยมีผู้บริหารการศึกษานะครับแล้วก็บุคลากรในสำนักงานเขตแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาครับรวมถึงนักเรียนด้วยนะครับก็วันนี้เราก็ได้ มาแสดงพลังนะครับแล้วก็มาร่วมกันทำบุญแล้วก็เพื่อรำลึกถึงผู้ทำคุณประโยชน์นะครับให้กับสพฐของเรานะครับก็ฟังจากท่านรัฐมนตรีนะครับท่านได้ ได้พูดถึงนโยบายต่างๆแล้วก็ลักษณะของการทำงานรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าท่านเติบโตมาจากสพฐเหมือนเรานะครับแล้วก็ เราก็พร้อมนะครับ สุพรรณบุรีเขตสามนะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโรงนะครับแล้วก็หนึ่งสาขาแล้วก็มีโรงเรียนกองทุนห้าโรงนะครับแล้วก็มีพื้นที่ห่างไกลจากสำนักงานเขตก็ไกลสุดก็หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลครับ ก็เราก็ไปเยี่ยมทุกที่ทุกทุกสถานที่นะครับแล้วก็สุพรรณบุรีของเราก็ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บริหารในระดับสพทนะครับพร้อมรับนโยบายอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ อยากจะขอเรียนเชิญท่านนะครับมาเยี่ยมชมสุพรรณบุรีเขตสามครับของเรามีมอตโต้ครับรักกันสุพรรณสามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ก็อย่างไรอยากจะขอฝากทางสุพรรณแล้วก็ทุกจังหวัดนะคะทั้ง ทั้งหมดที่อยู่ในระบบ ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการทำงานในพื้นที่เนี่ยอยากจะให้สะท้อนส่งต่อขึ้นมาอย่างท่านเลขา หรือจะส่งตรงมาที่อาจารย์ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ ช่วยกันแก้ปัญหาที่เผชิญอยู่ในพื้นที่อาจารย์ไม่อยากทำงานแบบ top down อยากจะให้จากทางด้านล่างได้มีโอกาสนำเสนอสิ่งที่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละพื้นที่ขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับท่านสวัสดีครับเรียนท่านรัฐมนตรีครับผม
ค่ะ ขออนุญาตเป็นรัฐมนตรีช่วยนะคะ เชียงใหม่เนี่ยค่ะก็เป็นเมืองที่มีศักยภาพในหลาย ๆ มิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติ การท่องเที่ยว แล้วก็หลาย ๆ ประเด็นเลย แต่นี้เด็กเชียงใหม่เนี่ยมันก็มีทั้งเด็กที่อยู่ในพื้นที่ราบ แล้วก็อยู่ในพื้นที่สูง ก็อยากจะขอทางสปทค่ะ ก็อยากจะอย่างน้อยๆ ก็ส่งเรื่องมาทางท่านรัฐมนตรีว่าการ เพราะวันนี้ท่านบอกว่าท่านพร้อมเป็น ประตูที่จะเปิดรับทุกๆปัญหา เพราะอยากแก้ไข ทางด้านการศึกษาในส่วนของรัฐมนตรีช่วยเองก็ดีค่ะ มีอะไรที่จะเสริมงานในส่วนของท่านรัฐมนตรี แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงทุกคนพร้อมผลักดันให้ วันนี้การศึกษาไทยดีอยู่แล้ว แต่อยากให้ก้าวหน้าก้าวทัน เอ ไอ และทันโลกค่ะไงก็